เกิดจิต แล้วจิตเกิดความสุขเห็นแสงสี แล้วเราแผ่บุญให้บิดาและมารดาตอนนี้ได้ไหม
ก็ต้องถามท่านที่ว่าได้ไหม มาถามหลวงปู่จะรู้ได้ไงหลวงปู่ไม่ได้เป็นคนรับบุญจากเราแต่ก็ถ้าท่านรู้เขามีคำกล่าวว่าปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จได้โดยการอนุโมทนาอนุโมทนาก็คือท่านรู้แล้วก็ดีใจด้วยลูกสมัยก่อนหลวงปู่เด็กๆยายไปใส่บาตรกลับมาก็จะตะโกนบอกตาพ่อมึงเอาบุญมาฝาก ตาแกก็จะสาธุแม่มึง มีอยู่วันหนึ่งแกอารมณ์ไม่ดีพ่อมึงเอาบุญมาฝาก แกก็ตะโกนสวนมาทันทีเอามึงวางไว้นั่นแหละ <laughs> แสดงว่าแกไม่อนุโมทนาคือแกไม่รับ <laughs> เอาของมึงวางไว้นั่นแหละ <laughs> ถ้าทะเลาะกันแล้วบุญมาให้แกก็บอกไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าคนที่เขา รับเนี่ยเขารู้ไหม คนที่เราต้องการให้เขารับเนี่ยเขาจะรู้ไหมถ้าเขารู้ก็บุญนั้นก็อาจจะสำเร็จได้ จบ
สาธุ ปุจฉา
วิสัชนา
บ้านมีปลวกขึ้นจะกำจัดอย่างไรกลัวผิดศีลข้อหนึ่ง
นี่ฉันไม่ใช่บริษัทกำจัดปลวกนะเป็นพระนะ ถามมันมาทุกเรื่องเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบกำจัดปลวกก็ถามพระตายหาละ อีกหน่อยเมียหลวงถามว่าวิธีกำจัดเมียน้อยทำไงก็ต้องตอบด้วยสิ แล้วคนถามก็ถามจังเลย <laughs> ไม่กรองเลย เดี๋ยวพระไปบอกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้อ้าวพระแนะนำให้ปานาอีกเมื่อกี้เพิ่งให้ศีลมา เรียนคำไปถามคนอื่นบริษัทอื่น จบ
สาธุ ไปถามบริษัทกำจัดปลวกแล้วกันนะครับ อันนี้อีกข้อนะครับหลวงปู่อาจจะอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ ปุจฉา
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ถ้ารู้ก็อย่าถามสิงั้น <laughs> มันจะ ที่ศาสนา
รู้สึกดีพิเศษกับผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยา
เอาละ
แต่แค่ความรู้สึกดีวงเล็บทางใจผิดศีลข้อ3หรือเปล่า
มาที่นี่รู้สึกจะหลากหลายจริงๆนะ มีทุกสารพัดปัญหาเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าชู้ ชู้เรียกอย่างว่าชั่ว <laughs> ชู้หรือชั่วแหละถามว่าดีไหมชั่วนี่มันดีไหมล่ะ ก็อย่าชั่วสิ จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
เนื่องจากหนึ่งหน้าที่การงาน
อยากดูหน้าไอ้คนถามหน่อยถาม
อย่าเปิดเผยนะครับ
ไอ้หน้าไหนคนถามเนี่ยแม่
เนื่องจากข้อ 1 หน้าที่การงาน ข้อ 2 เป็นคนนอนเร็วไม่เป็น จึงไม่สามารถนอน3 ทุ่ม ตื่นตี 5 โดยจะนอนตี 2 ตี 3 และตื่น 9 โมง
โอ้
10 โมงเช้า จะผิดปกติหรือไม่
แล้วเช้าก็มากินกาแฟ
ร่างกายจะเสียสมดุลหรือไม่ จะมีวิธีแก้อย่างไร
เสีย แก่ง่ายตายเร็วทุรนทุรายมากอยู่มีชีวิตก็ลำบาก นอนดึก ตื่นเช้าหรือตื่นสายก็ตามทีแล้วก็มาซดกาแฟเข้าไปอีกต่างหากดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดูดบุหรี่ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากขึ้นเลยนอกจากไม่มากไม่สุขมากแล้วยังทุกข์มากด้วย ทำร้ายตัวเองทำไมมีชีวิตอยู่แล้วทำร้ายตัวเองแล้วมีไปทำไม เคยฟังไก่ขันตอนเช้าไหม ใช่ใช่อยู่กับโลกโลกโอ้ยโอกโอก <laughs> อยู่กับโลกโลก มันจะขันแบบนั้น ไอชีวิตแบบนี้อยู่กับโลกโลกโอ้ยโอกโอก ไม่ได้คุณต้องปรับแล้วคุณงานอะไรถ้ามันทำแล้วมันทำให้ชีวิตคุณเป็นทุกข์แล้วคุณทำทำไมอ่ะ ทำงานแล้วทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ทำทำไมอ่ะอยากรู้คุณทำงานเพื่อต้องการให้ชีวิตเป็นสุขไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ เราหาเงินเพื่อทำให้ชีวิตสมดุลแล้วเป็นสุขใช่ไหมเมื่อหามาแล้วชีวิตมันไม่สมดุลแล้วมันไม่เพิ่มพูนความสุขแล้วหาไปทำไม ทำไมไม่รู้จักถามชีวิตตัวเองบ้างอ่ะ เราทำทำไม ถ้าทำแล้วสุดท้ายต้องมาตายเนี่ยเราได้ใช้มันหรือเปล่า แล้วโง่ทำทำไมมาถวายวัดเถอะ <laughs> อย่าไปทำร้ายตัวเองขนาดนั้นไม่เห็นมีความสุขอะไรเลยหลวงปู่ทำงานมากมายขนาดไหนแต่ถึงเวลากินก็อิ่มเวลานอนหัวถึงที่นอนก็หลับไม่เคยว่านอนดิ้นหนังกลับไม่หลับสักคืนไม่มีอะ เดือนหนึ่งหลวงปู่ต้องหาเงินจ่ายชาวบ้านเขา7 ล้านกว่าบาทเนี่ยหลวงปู่ไม่เคยมีความรู้สึกวิตกกังวลว่ากูจะนอนไม่หลับสักคืนไม่มี นอนกี่ทุ่มกี่ทุ่มก็ต้องหลับเสมอ แล้วไม่เคยว่ากินไอ้นู่นก็ไม่ได้กินไอ้นี่ก็ไม่ได้ก็ไม่เคยอีกเหมือนกันมีแต่ถ้าไม่อร่อยก็ด่าคนทำอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าติดในรสแต่คิดจะทำทั้งทีก็ให้มันถูกวิธีแล้วก็ดีเลิศไม่ใช่ทำแล้วไม่ดีนิสัยหลวงปู่เป็นครูก็ต้องสอนทุกเรื่อง ที่วัดหลวงปู่บางทีก็สอนทำกับข้าวบางทีก็ทำเองบ้าง ทำแล้วต้องดีแต่ทำแล้วไม่ดีไม่มันเสียเวลาทำทำทำไม แล้วก็ทำแล้วมันต้องเป็นสุขทำแล้วเป็นทุกข์ทำทำไม หาเงินมาก็เพื่อให้ชีวิตสมดุลแล้วเป็นสุขหาแล้วชีวิตมันเสียสมดุลแล้วเป็นทุกข์แล้วหาทำไม ต้องรู้จักถามตัวเองอย่างนี้ แล้วรอเมื่อไหร่เราจะได้ใช้มันตายแล้วจะได้ใช้ป่ะน่ะ ดีไม่ดียังไม่ทันจะได้ใช้ก็ตายเสียแล้ว แล้วไปทำทำไม นานจบ
ครับสาธุ ปุจฉา
วิสัชนานี่ไม่เลิกเหรอ
ยังมีคำถามอีกหลายคำถามครับ จะพยายามเฟ้นนะครับ ปัจจุบันมักมีรายการทีวีนำเสนอ
เดี๋ยวนิมนต์ใหม่ก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
ยอมไหมครับ
อะไรกัน
ยอมไหมครับ ยอม งั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายได้ไหมครับ
แหม
นะครับ หลวงปู่ก็นิมนต์ยากเหลือเกินนะครับคราวนี้ท่านเมตตาเรามากๆเลยนะครับ เราได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยนะเราก็มีความสุขนะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆ entertainment จริงๆนะครับได้ทั้งความสนุกได้ทั้งสาระได้ทั้งมีการมีส่วนร่วมด้วยนะครับ เป็นคำถามสุดท้ายนะครับปัจจุบันมักมีรายการทีวีนำเสนอเรื่องการแก้กรรมค่อนข้างมาก
อืม
แม้กระทั่งมีคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
อืม
อยากทราบความคิดเห็นของหลวงปู่ว่าสามารถแก้กรรมได้หรือไม่เจ้าคะ
สื่อพวกนี้เนี่ยเป็นสื่อที่เขาเรียกว่าสื่อชั้นเลวนะไม่ใช่สื่อชั้นดี เพราะมันเป็นสื่อหลอกลวงโกหกคุณเวลาเสพเนี่ยมนุษย์เนี่ยวัยอย่างพวกคุณเนี่ยไม่ใช่วัยที่จะเสพ เขาเรียกว่าวัยสวดวัยสอนนะ วัยเสพก็คือวัยลูกหลานเราพวกนี้วัยเสพ อย่างนี้เขาเรียกว่าวัยพร้อมสวดแล้ว เข้าใจไหมเนี่ย วัยพร้อมสวดนี่เข้าใจไหม สวดเองหรือโดนสวด <laughs> ภาวนาใช่ใช่ใช่แหมอุตส่าห์ไปได้ถุงกัน <laughs> วัยอย่างเราเนี่ยวัยสวดวัยสอนไอ้วัยเสพนะมันวัยรุ่นหลังๆเรา แล้ววัยพวกนี้วัยเสพพวกนี้เขาไม่รู้จักเลือกไม่รู้จักเลือกสื่อว่าสื่อชั้นดีอย่างไรสื่อชั้นเลวอย่างไรเดี๋ยวนี้มันมีแต่สื่อชั้นเลวเยอะแยะมากมายที่คนเสพเข้าไปแล้วไม่รู้จักคิดทำให้คนหมดปัญญาเสพแล้วต้องเชื่ออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แม้จะมีคำกล่าวว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ตามที แต่ว่ามีสักกี่คนที่มันใช้วิจารณญาณ งั้นก็เลยอยากบอกว่าแล้วไอ้คนที่ทำรายการนี้เท่าที่รู้เนี่ยเขาไม่ได้คนนับถือศาสนาพุทธนะ เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่ศาสนาพุทธเราสอนให้เชื่อเรื่องกรรมสอนเชื่อเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ที่ดีชั่วเลวยาวพระพุทธเจ้าแม้พระองค์เป็นพระศาสดาแล้วก็ยังต้องใช้กรรม ตัวอย่างเช่นพระองค์ทรงใช้กรรมต่อพระเทวทัตพระเทวทัตมาจองล้างจองผลาญพระองค์ซึ่งแม้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังโดนกลิ้งหินมาจนห่อพระโลหิตอย่างนี้เป็นต้นโดนนายขมังธนูนะพระเทวทัตไปจ้างนายขมังธนูมาให้ยิงให้ปล่อยช้างนาราคีรีที่มอมเหล้าจนเมาไม้อย่างนี้เป็นต้น พระเทวทัตก็มีกรรมต่อพระพุทธเจ้ามาแต่อดีตเนิ่นนานอย่างเงี้ย ขนาดพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้ายังต้องใช้กรรมแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรมันถึงบังอาจมาแก้กรรมได้ แล้วมันมีนักบวชบางคนเนี่ยมันอัปรีนะ มันไปสอนวิธีแก้กรรมอะไรต่ออะไรไม่รู้เราเถอะ สอนเขาแก้กรรมแต่ตัวเองก็มีกรรม ไม่รู้มันกรรมอะไรนักหนา หลวงปู่ก็เลยอยากจะบอกว่าจะเชื่ออะไรก็ให้เชื่ออย่างมีสติมีเหตุมีผลมีปัญญาหน่อย อย่าไปเชื่อเลอะเทอะงมงายดูเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกก็ดูไปแต่ถ้าดูเพื่อเอาสติปัญญาต้องเลือกเสพเลือกดู อีตอนตีห้านะไม่ค่อยอยากตื่นนะ ที่นอนเนือนนอนนะนอนดึกๆบางทีอาตมาไปโผล่ช่องแล้วไม่ค่อยเห็นหน้าเลย เนี่ยประมาณพันเนี่ยมันก็เลย หลุบหลุบปูปูโปรโปรหลับหลับตื่นตื่นโง่บ้างฉลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าหลวงปู่ไปออกรายการวิทยุอะรายการโทรทัศน์เนี่ย เดือนต้องจ่ายเป็นแสนน่ะ ประเทศเนี้ยเทศให้ชาวบ้านฉลาดเนี่ยต้องจ่ายตังค์ แต่ถ้าทำให้คนโง่เนี่ยได้ตังค์ ทำเกมอะไรอะไรอะไรไอ้อะคาเดมี่ไอ้เกมไอ้โชว์เกมอะไรเนี่ยได้ตังค์แต่ไอ้เกมไอ้วิธีสอนชาวบ้านให้เป็นคนฉลาดสะอาดสว่างสงบมีสติปัญญาเสียตังค์ ออกอากาศครั้งหนึ่ง50,000นะ ครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงที่คุณดูเนี่ย50,000แวบๆตื่นขึ้นมาอ้าวยังไม่ทันล้างหน้าไปแล้ว 50,000อะไรเนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาอ้าวท่านออกด้วยเหรอถามว่าออกด้วยเหรอ <laughs> ไปซะแล้ว50,000มีถูกกว่านั้นก็มี เขาคิดแค่ 5,000 บาท ช่อง 11 ออกตอนตี 3 <laughs> ไม่รู้ว่าไปเทศในจิงจกฟัง <laughs> อะไรผีบ้านผีเรือนฟังมั้ง ออกตอนตี 3ว่ามึงก็ไปเทศแต่กูไม่ไป <laughs> ก็มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยประเทศชาติรัฐบาลไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นไม่มี คือชอบที่จะมอมเมาประชาชนให้หลงง่ายเชื่อง่ายขาดปัญญาจะได้ปกครองง่ายถ้ามีปัญญาแล้วมันคิดเป็นไงมันเลยปกครองยากเลยให้เสพแต่เรื่องไร้สาระไว้มากๆดูแต่เรื่องไร้สาระไว้มากๆเห็นจัดอะไรนะจัดเรตติ้งละครจัดอะไรก็เราจัด กระบวนการว่าชั่วโมงนี้ต้องให้ดูเรื่องนี้ชั่วโมงนี้ก็เห็นเหลวนี่ไม่เห็นได้อะไร เห็นเลอะเทอะ เห็นจัดกันมากี่ยุคกี่สมัยแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนเดิมเน่าเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้มีอะไรขึ้นนะ พระก็ไปอยู่ตอนดึกๆก็ปิดสถานี นะประมาณนั้นนะหรือไม่ก็เปิดสถานี ก็ทำไงได้บ้านเมืองนี้เป็นอย่างนี้ซะแล้วเขาเห็นน้ำไหลไฟสว่างทางดีนี่มันมีตังค์แต่ทำให้คนฉลาดนี่มันเสียตังค์ไม่ได้ตังค์ ก็ปล่อยไป นะจบ
สาธุ กัลยาณมิตรที่เคารพครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับเวลามันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินคำถามก็มีอีกหลายคำถามที่ไม่ได้ตอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไว้คราวหน้าและคอยติดตามนะครับเราคงจะมีโอกาสได้รับความเมตตาจากหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับมาบรรยายนะครับ จากสิ่งที่เราได้รับฟังนะครับ เราได้รับแนวคิดทางหลักธรรมจากหลวงปู่นะครับมากมายเลยเราก็ คิดว่าหลายๆท่านคงจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับทำอย่างไรให้จิตมันมีความสุขนะครับ ขอสรุปเป็นบทกลอนนะครับ สติดีมีคุณค่าสารพัน ระลึกทันกันทุกภัยได้นานา รีบฝึกไว้ใช้ประกบกับปัญญาจะนำพาความสุขพ้นทุกข์เอ่ยครับ ในนามของแก้วกัลยาสิกขาลัยและกัลยาณมิตรผู้เข้าอบรมทุกท่านขอกราบนมัสการขอบพระคุณ หลวงปู่พุทธอิสระเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาเมตตามาแสดงธรรมพร้อมฝึกปฏิบัติการเจริญสติในวันนี้เป็นอย่างสูงขอเรียนเชิญพวกเรานะครับกล่าวคำว่าสาธุเป็นการขอบคุณหลวงปู่สัก3 ครั้งครับพร้อมๆกันครับสาธุ สาธุ สาธุ นะครับแล้วพร้อมกันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะร่วมนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับจาก ปัจจัยแล้วก็ ไทยธรรมนะครับ ถวายกับหลวงปู่นะครับเราจะถวายพร้อมกันพร้อมกับคำกล่าวว่าสาธุนะครับ เรียนเชิญอาจารย์เพียรพันธ์นะครับอาจารย์เพียรพันธ์เป็นรองเป็นผู้ช่วยของแก้วกัลยาสิกขาลัยนะครับจะเป็นตัวแทนถวายนะครับพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวนะครับ กล่าวพร้อมๆกันนะครับ
อนุโมทนา อะไร โอ้เดี๋ยวกล่าวคำถวายไปวางข้างล่างรับประเคนไม่ได้
ใช่ บ่ายแล้ว
มันหมดเวลารับแล้ว
สอนอีก
มีทั้งปลากระป๋องมาม่ายาสีฟันพร้อมเสร็จ
ครับ งั้นเราร่วมกันกล่าวอนุโมทนานะครับ
ถวายสังฆทาน
กล่าวนะโมสามจบพร้อมๆกันเดี๋ยวกล่าวคำถวายสังฆทาน
3 ครั้งครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัม อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุ
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุ
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
กับทั้งของสังฆทาน และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า บูชาคุณบิดามารดา และบูชาคุณครูบาอาจารย์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จ
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัว
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุกราบสามหน สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่พวกคุณถวายฉันรับแล้วยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรม หนึ่งก็คือร่วมใส่ซองบริจาคมหาทานเดี๋ยววันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีจะมีครอบครัว ชาวบ้านยากจนประมาณ250ครอบครัวมารับมหาทานจะใส่ซอง ให้เขา คนละ200 บาทขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา และส่วนหนึ่งก็หลวงปู่ขอไปสำหรับจัดซื้อโลหะวัสดุอุปกรณ์สำหรับหล่อพระปฏิมาปกเกล้าปกแผ่นดิน สูง60 เมตรขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ขอบอกบุญบิณฑบาตโลหะทองเหลืองทองแดงที่พวกคุณมีเหรียญเงินทองหรือว่าเหรียญพระที่คุณเห็นว่าไม่ได้ใช้อยู่เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ขอรับบริจาคหลวงปู่จะเอาจำนวนส่วนนั้นเนี่ยเอามาหล่อเป็นพระเกศกับพระเศียร ของพระปฏิมา ถ้ามีโอกาสก็เอาไปรวบรวมให้ถวายไว้ที่วัดในวันกฐินหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันกตัญญู วันที่12สิงหานี่ก็ได้ อยากบอกว่า ขอบคุณมากวันนี้อุตส่าห์ที่นิมนต์มา ได้ให้หลวงปู่ได้แสดงธรรมได้บำเพ็ญบารมีธรรมสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ขอชัยชนะทั้งหลายที่พวกท่านปรารถนาจงสำเร็จสำเร็จผลสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามและรับพร อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมทั้งเทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกาย ผีสางนางไม้ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศ สติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศ สุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้
ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักท่านตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษา ท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสติพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษาให้ทุกคนรุ่งเรืองเจริญ ลุกขึ้นยืนกราบพระ พนมมือ ว่าตามพระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า กราบหนึ่งครั้ง พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า กราบหนึ่งครั้ง ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าผูกความรักษา ขอความสวัสดีมีมงคล จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า กราบหนึ่งครั้ง สาธุวันทา คุณบิดามารดา กราบหนึ่งครั้ง สาธุวันทา คุณครูบาอาจารย์ กราบหนึ่งครั้ง เจริญธรรม พอแล้วไปละ
สาธุ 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 ขอพวกเรานะครับกราบ สาธุอีก3ครั้งนะครับดังๆเลยครับ สาธุ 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 ครับ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับธรรมะสวัสดีครับ
ค่ะและที่ท่านถามว่าวัดอ้อน้อยอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ทางไปวัดอ้อน้อยนะคะก็อยู่ที่ อำเภอกำแพงแสนนะคะอยู่ที่ถนนมาลัยแมนนะคะทางที่จะออกไป อำเภอกำแพงแสนนะคะอยู่ระหว่าง จังหวัดนครปฐมไปที่ อำเภอกำแพง